สวัสดีค่ะ พบกับรอบรั้วสุขานารีตอนที่ สามสิบสาม ดิฉันเด็กหญิงพิมวราพรยั่งยืนเอิญค่ะ
แล้วก็ผมเด็กชายปันธรพันธุฟักกันครับ วันนี้พวกเรามารับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันอยู่ครับเอิญ
วันนี้เราจะมาเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดไงล่ะกัน
แล้วทำไมเราต้องเดินล่ะครับ
ก็เพราะวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก เพื่อให้ประชาชน ได้ ตื่นตัวและร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดไงล่ะ
ผมคิดว่าเยาวชนไทยควรหันมาใส่ใจรู้จักป้องกันตัวเองจากยาเสพติดด้วยนะครับ
แล้วรู้ไหมคะว่า สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดยังได้กำหนดแนวทางการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้กรอบแนวคิด รวมพลังไทย สร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาราชา
ว้าวดีจังเลยครับแต่เอเหมือนตอนนี้ขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดของโรงเรียนสุขานารีเราจะพร้อมแล้วนะครับผมอยากไปเดินกับเพื่อนๆแล้วล่ะ
งั้นพวกเราไปกันเลยค่ะ
กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นายพเดชโภครัตน์ ขอจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จะร่วมทำความดี เสียสละ ทุ่มเทกาย กำลังใจ และสติปัญญา อย่างสุดกำลัง เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน ประพฤติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด ไม่ผลิต ไม่ค้า ไม่เสพ หรือให้การสนับสนุน ขอร่วมเป็นพลังในการต่อต้านยาเสพติด เฝ้าระวังยาเสพติด ในครอบครัว ชุมชน และสังคม ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสังคม และประเทศชาติ ปลอดภัยจากยาเสพติด อย่างยั่งยืน
ฮ่าเหนื่อยไหมกัน
ไม่เหนื่อยเลยครับ วันนี้สนุกมากเลย แถมยังได้ร่วมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดตัวร้ายช่วยให้ชุมชนปลอดภัยจากยาเสพติดด้วยครับ
จริงด้วยค่ะ และวันนี้พวกเราคงต้องจบการรายงานข่าวรอบรั้วสุขานารีไว้เพียงเท่านี้
ติดตามชมรอบรั้วสุขานารีตอนต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจอีก รับรองสนุกแน่นอน
แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Audio Jungle.